อันนี้20เหรออันนี้คือเบอร์อะไรเบอร์ดำม่วง ดำนิ่มเนาะดำนิ่มเนาะ
เบอร์
โอเคขออนุญาตนะเล็กมีกลางมีอะไรเบอร์ดำเนาะดำนิ่มดำม่วงนั่นแหละจ้ะ18 บาทก็มีราคาก็มันจะคลากัน35อันนี้ขายอย่างนี้ก็ขายใช่ไหมมัดเดียวก็ขาย อันนี้คือจะ ขาย2ที่3นะครับผม นี่ขอชมหน่อย ซื้อขั้นต่ำกี่กิโลพี่อย่างเงี้ย
10 กิโลครับ
10 กิโลก็ขาย
ครับผม ชิมได้เลยพี่ชิมเลยพี่
อ๋อ
ชิมเลยสวยๆชิมเลยครับ
นี่นะ เดี๋ยวมาโปรโมทให้นี่สวยๆเลยสวยอยู่นะ อัน23อันนี้ก็เป็นนี่จ้ะแบบนี้เลยนะเอาลังมาใส่ก็จะเผื่อให้ครับประมาณ3 โล2 โลครึ่งอะไร ถ้า <laughs> ใครสนใจโทรได้ไหมโทรมาถามมาสั่งได้
โทรได้ค่ะ 081
จาก
852 9491
852 อยู่นะครับเพื่อนนะ ก็กินได้อร่อยราคาถูกราคาเท่าไหร่ป้าขออนุญาตนะครับ
โลละ23 บาท
23 บาท นี่
ช่างแถมแถมมั่งก็ได้
<laughs> แถมมากก็ได้
ช่างแถมแถมมั่งก็ได้
อร่อยหวานร่อนครับอร่อยนะสีชมพูก็อร่อยครับ หากินยากนะสีชมพูนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว
มันไม่ได้มี เนาะ
ชาวสวนเขาบอกว่ามันไม่ค่อยมีราคาเขาจะตัดทิ้ง
จ้ะ
แต่ส่วนใหญ่จะมีเงาะจีกับเงาะโรงเรียนแต่อันเนี้ย
สวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อยchannel นะครับวันนี้ลุงน้อยอยู่ที่ตลาดไทนะครับเดี๋ยวมาพามาดูเงาะเปิดขายครับเพื่อนนะเงาะโกยเงาะตักครับผมมาแล้วนะ ตอนนี้ทุเรียน เงาะมาแล้วครับผมเงาะมังคุดลองกองเริ่มเข้าเยอะนะเดี๋ยวลุงน้อยอยู่ตอนนี้อยู่ที่ท้ายซอย25นั้นเพื่อนนะ เงาะจะมี25 26 27นะครับผมเงาะมังคุดลองกองนะเดี๋ยวพามาชมวันนี้เดี๋ยวมาเปิดคลิปอยู่ท้ายเลยนะครับอยู่ท้ายตลาดเลยนะ อยู่ท้ายซอย ปากทางปากซอยอยู่ด้านนู้นนะผมนะเดี๋ยวมาดูในข้างหลังเลย เดี๋ยวดูเงาะกลวยก่อนเดี๋ยวมาดูเงาะกลวยเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวพาดูข้างในครับผมนะมาดูราคาตอนนี้เข้าเยอะแล้วนะเงาะมังคุดลองกอง จ้ะไปชมแล้วค่ะราคาเงาะลงก็มีเงาะโกยนะครับผมเงาะโกยเนาะ มังคุดก็มาแล้วนะขออนุญาตนะครับนะ เดี๋ยวมันแนะนำให้นะครับผมจ้ะ ราคาเท่าไหร่ตอนนี้เงาะไอ้มังคุดอะครับ อันนี้20เหรออันนี้คือเบอร์อะไรเบอร์ดำม่วง
เบอร์ดำ
ดำนิ่มเนาะดำนิ่มเนาะ
เบอร์
โอเคขออนุญาตนะ
ได้เลย
นี่กี่ราคาครับผม อันนั้นเท่าไหร่
ราคาเดียวกัน
อ๋อ 20 บาทเนาะ
แล้วสวยหมดไปแล้วเบอร์สีชมพู
เบอร์สวยหมดแล้ว ต้องมาเช้าๆเนาะ
ใช่
มาตีอะไรตัวนี้
ต้องมาประมาณสักตี 2ตี 3
ที่2ที่3ก็เปิดแล้วเนาะ อันนี้เขาเปิดทั้งคืนเหรอ
24
24เลย อ๋อช่วงนี้มันเยอะนะมังคุดลองกองเงาะมาเยอะค่ะมาไวก็ได้ไวเนาะ อันนี้20 บาทครับเพื่อนนะ นี่คือราคายกเข่งยกตะกร้าเนาะอันนี้รา กี่กิโล
ลังละ22
ลองละ22เนาะอันนี้ร้าน อันนี้แก้วตาใช่ไหมร้านแก้วตานั่นเพื่อนนะ ใครสนใจก็โทรมาได้มีเบอร์ไหม
มีค่ะเป็นเบอร์
ขอเบอร์หน่อยเผื่อลูกค้าสนใจ
ศูนย์ พูดได้เลย
โน้ตได้เลย ศูนย์
0945982328
จ้ะจ้ะ อ๋อมีทุกวันใช่ไหม อยู่อย่างเงี้ยอยู่โซนนี้เนาะ
อยู่โซนนี้
เป็นนี้คือล็อกหมุนเวียนใช่ไหมตรงเนี้ย ตรงนี้ล็อกหมุนเวียนข้างในก็จะเป็นล็อกประจำนะเพื่อนนะ อยู่ในโดมอยู่ในอาคารเนาะตรงนี้ก็คือ เปิดท้ายมาจากสวนเองครับผมก็จะราคาถูกกว่าเขาครับผมก็เป็นล็อกหมุนเวียนเนาะ มาไวหมดไวครับผมโอเคขอบคุณนะครับผมครับสวัสดีครับผมจ้ะ ก็สนใจก็โทรมาได้นะครับ ตอนนี้ก็มีมังคุดข้างในมีเยอะนะ เดี๋ยวต้องน้อยพาชมไปนี้ก่อน อันนี้ครับผมก็อันนี้มังคุดดำเหมือนกันขออนุญาตนะครับรูปหล่อ โลเท่าไหร่ตอนนี้ ที่ดำ
8 บาท
18 บาท เป็นเบอร์รวมใช่ไหมก็จะคลากันนะครับผมนะ มีเล็กมีกลางมีอะไรเบอร์ดำเนาะดำนิ่มดำม่วงนั่นแหละจ้ะ18 บาทก็มีราคาก็มันจะคลากันมานะถ้าเบอร์รวม เบอร์เสมอก็จะอีกราคาหนึ่งก็จะมีเนาะ ก็รวมๆกัน18 บาทราคาถูก เนี่ยครับทุเรียนเริ่มเข้ามาเยอะแล้วลุงน้อยไปถ่ายมาแล้วนะลูกทุเรียนนะ ตอนนี้ทุเรียนเข้าเยอะราคาลงเยอะแล้วนะ จ้ะ ทุเรียนก็ประมาณ17ถึงซอย23ครับผม จ้ะไป18 บาทครับมากันเยอะๆแบบนี้เลยนะเพื่อนนะเดี๋ยวมาดูเงาะลูกโกยกันเงาะโกยเงาะตักเนี่ยครับผม ขออนุญาตนะครับ ขายได้นะเจ๊นะ เดี๋ยวแนะนำให้นะอันนี้คือลูกค้าจองแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้จองแล้วกี่กิโลครับเจ๊แบบเนี้ย
ถุงละ20 โล
20 โลเนาะ ราคาเท่าไหร่
23 บาท
23นี่นะหมดคันเนี่ย23 บาท อันนี้คือแบบลูกค้าจองก็มี อันแบบนี้ก็มีนะ <laughs> อันนี้ก็โรงเรียนนะเจ๊เนาะ
ใช่ค่ะ
โลเท่าไหร่ครับแบบเนี้ย
อันนั้น35
35อันนี้ขายอย่างนี้ก็ขายใช่ไหมมัดเดียวก็ขาย อันนี้คือจะ ขายมัดเดียวก็ขาย
พี่ว่าไง
ไปดู ขายถูกๆนี่สวยๆเลย สวยด้วยนะเงาะ นี่เงาะโกยเงาะตักครับ35ใช่ไหม เท่าไหร่นะเจ๊35
อ่ะอันนี้เหรอคะอันนี้
23
อ๋อ 23
23ค่ะ อันนี้ 35ค่ะ
อ๋อ <laughs> อันนี้คือ 35อันนี้23ครับผมมาถูกแล้วมาได้เลย
จ้า
อยู่ที่ตลาดไทคลองหลวงปทุมธานีครับอยู่ร้านผลไม้ฤดูกาลนะผมนะ อยู่ซอย ท้ายซอย26 27เนี่ยครับผม เนี่ยจ้ะมาได้เลย อันนี้23นี่สวยอยู่นะนู่นแดงหมดเลย สวยๆเลยเนาะ นี่มาเนี่ยมาตั้งแต่ตีสองตีสามแล้วครับผม นี่ขอชมหน่อย ซื้อขั้นต่ำกี่กิโลพี่อย่างเงี้ย
10 กิโลครับ
10 กิโลก็ขาย
ครับผม ชิมได้เลยพี่ชิมเลยพี่
อ๋อ
ชิมเลยสวยๆชิมเลยครับ
นี่นะ เดี๋ยวมาโปรโมทให้นี่สวยๆเลยสวยอยู่นะนี่เนาะ
ครับ
ไอ้งอจัน
เงาะสามสีครับ
งอสามสีอ่ะเดี๋ยวชิมให้ดู
เปลือกบางครับเปลือกบางอร่อยครับ
เดี๋ยวชิมให้ดู
หวานร่อนกรอบเด้งดึง
หวานร่อนกรอบอร่อยเลยนะ
ถ้าเงาะไม่เด้งคนจะเด้งครับ
คนจะเด้งอยู่ไหม
ครับ
เด้งเด้งเด้งอ๋อหล่นแล้ว นี่ หวานกรอบร่อนแหละ โรงเรียน เจ้านี้สวยเลยนะ อร่อย ลูกใหญ่ด้วยนะครับ อันนี้23หาได้เลย นี่แบบนี้เลย ก็เอาลังมาใส่ก็ได้นะครับหรือจะใส่ถุง ลังละ20 โล18 โลก็มี ขั้นต่ำ10 โลจ้ะถุงนึงเนี่ย ถุงแบบเนี้ย10 โล22 23แบบนี้ครับผม มาได้เลยนะมีทุกวันตอนนี้ <laughs> ไป
มีอยู่เจ้าเดียวครับที่ขายเงาะสวยครับ
เงาะสวยเนาะ สวยด้วยนะเนี่ยเจ๊ของสวยนะ
สวยครับคนขายก็สวยครับ
<laughs> คนขายก็สวยเนาะเชิญเลยมาได้เลย เนี่ยตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณกี่คัน1 2 3 4 5 6ประมาณ 6-7 คันแหละ นี่ครับผมซอยท้ายซอยถึงซอย28นะ โอเคมาได้เลยเดี๋ยวลุงน้อยขอไปดู ท่านหนึ่งขอบคุณนะครับเจ๊นะแนะนำให้เจ๊มีเบอร์โทรไหมล่ะ เผื่อลูกค้าสนใจ มีเบอร์ไหม
เบอร์ 085 224 6290
085 224 จ้ะเจ๊อะไรครับผม
เจ๊แหม่วจ้า
เจ๊แมวเนาะอยู่โซนนี้นะ
อยู่ตรงนี้ค่ะ
มีทุกวันไหมครับ
ทุกวัน
ทุกวันโอเคครับผม จ้ะเชิญชวนเลยนะเงาะสวยมาได้เลยครับผมนี่สวยจริงๆนะ จ้ะไป ก็แบบนี้ก็ให้ชิมได้นะครับเพื่อนนะ <laughs> ชิมเลยหวาน เงาะเรียนหวานอร่อยจริงๆครับลูกใหญ่ด้วยนะ สวยมากเลยนะแต่แบบนี้ข้างในก็สวยนะเพื่อนนะ เสมอดี เงาะสวยนะไป สวยสวยน่าขายครับผม อัน23อันนี้ก็เป็นนี่จ้ะแบบนี้เลยนะเอาลังมาใส่ก็ได้นะครับหรือจะใส่ถุงไปก็ได้ครับ อันนี้ใส่ลัง อันนี้เงาะโกยราคาเท่าไหร่พี่
3
23อันนี้กี่กิโลลังนึง ใส่ได้กี่กิโล
8
18 กิโลเนาะมันจะไม่แน่นเกินไป18 โลนี่แหละ ราคาย่อมเยา ข้างในก็ประมาณสักน่าจะ ประมาณ25ประมาณเนี้ยครับ อันนี้เงาะโกยประมาณ ดูราคาก่อนนี่โกย23เงาะโกยมันก็อร่อยครับผม
ตายแล้วยังไม่ออกพี่ช่วยหนูหน่อย
นี่แบบนี้เลย นี่ สวยนะ เนี่ยลังหนึ่ง18 โลตะกร้าประมาณ3 โล นะ นี่จ้ะ ก็จะเผื่อให้ครับประมาณ3 โล2 โลครึ่งอะไร ถ้าทำ18 โลนะโอเค หักกิโล เนื้อ18 โลลัง2 โลครึ่งครับผม โอเคอันนี้23เหมือนกันครับผมไป มาดูนี่น่าจะเป็นเงาะ3 สีป่ะ <laughs> พ่อใหญ่หลับแล้ว มาได้เลยครับผมตอนนี้อยู่ที่ตลาดไทคลองหลวงปทุมธานีตอนนี้เงาะออกเยอะครับ สวยๆเลยมาได้เลย มาเดินดูก่อนครับผม โลเท่าไหร่เต๊ะ
23 บาทค่ะ
23 บาทเนาะเงาะสวยๆเลยเนาะ
เงาะสวยๆลูกใหญ่สวยมากเลยนะเงาะ
สวยมากเลยเนาะนี่
จ้ะ
ลูกใหญ่ๆแบบนี้แหละ ที่แบบสวยๆแบบนี้มาเดินดูก่อน เนาะราคาลงแล้วเนาะ วันนี้เอามากี่ตันครับผม
วันนี้เอามาแค่3 ตันกว่า
3 ตันกว่า หมดแล้วก็ไปเอาใหม่ใช่ไหม
ค่ะมาทุกวันค่ะ
โอเค23 บาทเงาะสวยเนาะจ้ะ
เงาะสวยมาทุกวัน สวยมาทุกวันหมดทุกวัน
หมดทุกวันเลยเหรอ เดี๋ยวก็หมดแล้วเนาะ
ค่ะ10 โมง 11 โมงก็หมด
ขั้นต่ำกี่กิโลขายขั้นต่ำ
อันนี้เหรอ อันเนี้ยโลละ8 บาท
อ๋ออันนี้
มันเป็นเงาะที่เขาปั่นออกมาจาก
อ๋อเงาะปัดเนาะเงาะที่มันแบบเขียวๆให้สวยเนาะ เออขายถูก
แต่ก็มีเนื้อ
จ้ะ
แต่มีชุดแบบพวกขายของคนงานพม่าอะไรเงี้ยไปขาย
อ๋อ นะเอาไปกินราคาถูกๆเนาะขายถูกเราไปขายถูกก็ได้ไวๆเนาะ สวยๆนะก็ประมาณนี้23 บาทเนาะ
3 บาท
จ้ะ <laughs> ใครสนใจโทรได้ไหมโทรมาถามมาสั่งได้
โทรได้ค่ะ 081 852 9491 ชื่อสาจ้ะ
จ้ะ 852 พี่สาเนาะ
ค่ะ
เงาะจันเงาะ
เงาะจันค่ะ
เนาะ หวานๆร่อนๆเลยเงาะโรงเรียนสวยๆแน่นอนครับผม
สวยก็สวยเลย
จ้ะโอเคขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวแนะนำให้นะ
ค่ะ
เชิญเลยนะครับมาได้เลยมากันแล้วครับผมเงาะโกยเงาะ นี่ เงาะตักท้ายรถเลยครับผม อยู่ที่ตลาดไทคลองหลวงปทุมธานีมาได้เลยนะอยู่ท้ายซอย26 27 28เนี่ยครับผม มากันแล้วครับเนี่ย1 2 3 4 5 6ตอนนี้เงาะวันนี้6 คันนะแต่ก็มีเรื่อยๆนะแล้วแต่ของนะครับผมเนาะ บางวันก็จะเยอะนะบางวันก็น้อยวันนี้คือ ตอนนี้ก็8 โมงกว่าเพื่อน8 โมงกว่าแล้ว อ่ะเริ่มมากันแล้วครับผม นี่พาดูตัวนู้นเป็นเงาะสามสี เงาะอะไรนะ สวยอยู่นะครับเพื่อนนะ ก็กินได้อร่อยราคาถูกราคาเท่าไหร่ป้าขออนุญาตนะครับ
โลละ23 บาท
23 บาทใช่ไหมครับผม
สวยๆจ้า
สวยๆเลยเนาะสวยครับผมแกร่งๆแห้งๆแบบนี้เลยครับผม จ้ะ สวย
อ๋อตรงนี้เขาเป็นเงาะคัด
ก็มาแบบนี้เลย2 ตัน 2 ตัน 3 ตัน <coughs> อันนี้ลงลังละ18 โล
20 โลครับ
18 โลเนาะ
ลัง20 โล
ออนทำ20 โล แล้วแต่ทำ20 โลแน่นๆหน่อย ถ้า18ก็จะหลวมๆหน่อยเอา20 โลคิดง่ายๆเนาะ
18
18
พอดีเลย18เป๊ะ
18หรือ20
อันนี้20
อ๋อ20แล้วแน่นๆหน่อย แบบนี้เลย อ่ะ สวยถูกราคาถูกครับผมมาแล้ว <laughs> พี่ไปขายเองเหรอ ไปที่ไหนพี่
ขายธัญ
ธัญบุรีอ๋อเนี่ยเนาะปทุมเนี่ยเนาะ ใกล้ๆครับผม เอากี่กิโลพี่วันนี้
เจ๊ไป
เอาไปกี่กิโลวันนี้
500
500โอ้โหขายเงาะอย่างเดียวเลยเหรอ500 กิโล
ปกติขายแตงโม
อ๋อขายแตงโม
ตอนนี้แตงโมไม่ค่อยดี หยุดก่อน
ตอนนี้มันกินเงาะกินมังคุดกันอ๋อพี่รถเล่ใช่ไหมอ๋อโอเค รถเล่ก็ใส่ถุงไปเลยเนาะตอนนี้หน้าเงาะมังคุดหน้าลองกอง ก็จะขายดีคนมันอยากกินแล้วครับผม ไปตามฤดูกาลเนาะ นี่แหละครับผมมาได้เลยใส่ลังก็ได้นะใครจะเอาถุงมา ไม่มีลังก็เอาถุงใส่เราใส่ถุงให้ฟรีนะผมนะ นี่
ช่างแถมแถมมั่งก็ได้
<laughs> แถมแถมมากเลย แถมไปเถอะแถม อันนี้เงาะอะไรนะ อันนี้คือเงาะอะไรครับเจ๊สีชมพูเนาะขออนุญาตนะพี่นะ
ก็ชิมได้เลย
จ้าโอ้เงาะสีชมพู
สี
อันนี้ร่อนร่วง อ่ะสีทอง
ค่ะ
อันนี้
เงาะสีชมพู
สีชมพูอันนี้เป็นพวงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขายยังไงครับเจโลเท่าไหร่
อันนี้โลละ22 บาท
เรา22เนาะอันนี้พวงละกี่กิโลครับ
ก็ต้องชั่งอะค่ะ
อ๋อประมาณสัก 2-3 โลได้ไหม
ได้ค่ะ
<laughs> แบบนี้มันจะสวยเนาะ
ค่ะ
จ้าจ้า
คือเก็บใหม่ๆแล้วก็ขึ้นมาเลย
จ้ะอู้นี่เป็นพวงทั้งนั้นอ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็แบ่งมาเนาะ
ค่ะ
แบบพวงก็มีแบบร่วงแบบเป็นลูกก็มีเนาะฝั่งนู้นสีทองด้วยสีทองสีทองทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อสีทองราคาเท่าไหร่ครับวันนี้
อันนี้20ค่ะ
อ๋อ20 บาทสีทองทั้งคันเลยเนาะแล้วก็เงาะสีชมพู
2
อันนี้เท่าไหร่นะ
22ค่ะ
22อันนี้เท่าไหร่
20ค่ะ
อันนี้20สีทอง20โอเค แล้วก็มีเบอร์ไหมเจ๊ใครสนใจโทรมาถาม
มีค่ะ
มีเนาะ
มีค่ะ
ขอเบอร์หน่อยครับ
เดี๋ยว
เผื่อลูกค้าสนใจอยากโทรมาสั่ง จ้าจ้า ผมมาจาก YouTube
อ๋อ
<laughs> จ้าเดี๋ยวมาทำคลิปให้ครับผมตอนนี้เริ่มออกมาเยอะแล้วเนาะ
ค่ะ
มากี่รอบแล้วครับเนี่ย
อ๋อเราเพิ่งมาวิ่งนี่รอบที่สอง
อ๋อรอบที่2ใช่ไหมเที่ยวที่2เอามากี่ตันวันนี้ครับผม
วันนี้มา2 ตันนิดๆค่ะ
2 ตันนิดๆอ๋ออย่างเดียว จ้ะ โอเค ของจันใช่ไหมเจ๊
ใช่ค่ะ
ของจันระยอง
ของจันทบุรี
จันทบุรีน่าดีครับผม
ชิมได้เลยนะคะแล้วจะได้บอก
<laughs> จ้าจ้าขอชิมหน่อยนะ
ได้ค่ะได้เลยได้เลย
อ่ะ ขออนุญาตนะ
ค่ะชิมได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราชิมให้เพื่อนๆดูนะครับทุกท่านนะมาได้เลยนะ <laughs> ขออนุญาตนะครับจะมาแนะนำให้
ต้องชิมก่อนค่ะถึงจะได้รู้
จ้าจ้า เคยกินอยู่อร่อยอยู่ครับ
อันนี้ก็ทำยูทูบแล้ว
นี่นะครับเพื่อนนะ ขออนุญาตชิมครับผม
ชิมได้นะคะชิมได้เลย
หวานหวาน
นี่อันนี้จะมีสองอย่างอันนี้ก็ชิมได้นะคะ เราจะได้รู้ว่าอันนี้รสชาติแบบไหนอันนี้แบบไหนอะไรยังไง
อร่อยขออนุญาตชิม
ได้ค่ะได้เลยชิมเลยนะคะ
อันนี้สีทองเพื่อน
ค่ะ
อร่อยอร่อยมันสดใหม่ครับผม
ใช่ค่ะนี่เก็บสดใหม่จากสวนเลยนะคะบอก
สดใหม่อร่อยหวานร่อนครับอร่อยนะสีชมพูก็อร่อยครับ
ค่ะ
หากินยากนะสีชมพูนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว
มันไม่ได้มี เนาะ
ชาวสวนเขาบอกว่ามันไม่ค่อยมีราคาเขาจะตัดทิ้ง
จ้ะ
แต่ส่วนใหญ่จะมีเงาะจีกับเงาะโรงเรียนแต่อันเนี้ยมันไม่ค่อยจะมี
จ้ะมีน้อยปลูกกันน้อยครับ
แต่มันอร่อยนะคะ อร่อยไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวค่ะ
อร่อย ไม่เปรี้ยวหรอกอร่อยหวาน อันนี้เงาะสีทอง
อร่อยนะคะสวนออกมาจากสวนใหม่ๆเลยเพราะว่าถ้าเก็บของใหม่แล้วจะเป็นสีแบบนี้ค่ะ
อร่อยอร่อย อร่อยเนาะ
ของไม่ได้
ผลมันสวยจ้ะ
ของคือเก็บออกมาใหม่ๆเลย
อ่ะเดี๋ยวขอเบอร์หน่อย จ้ะ
เออ
093
093
241
241
9742
9742 เจ๊อะไรครับ
เจ๊ซิมค่ะ
เจ๊ซิมเนาะขออนุญาตนะเดี๋ยวแนะนำให้นะเจ๊นะจ้ะจ้ะแต่สนใจก็โทรหาเจ๊ได้เลยนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
มีแบบนี้ทุกวันเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะ
จ้ะโอเค
มีทั้งราคา
ราคาพิเศษ 20 บาทนี่
22ค่ะ
ร่อนอันนี้22อันนี้20สีทอง20จ้ะเงาะสีทองเงาะชมพู ราคา ไม่แพง22แต่ไม่ค่อยเจอหรอกนะ
ใช่ค่ะ
ใครสนใจก็โทรหาเจ๊ได้เลย
แม่ดูก่อนจ้า
นี่ครับ
20 บาทนะคะ
เชิญเลยครับผม
ได้นะคะชิมดูก่อนนะคะไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะชิมก่อนได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะลองชิมดูก่อนว่าอร่อยแค่ไหน
หวานด้วยนะไม่เปรี้ยวหรอกสีทอง
ชิมดูก่อนได้นะคะ อันนี้20ค่ะ 24ถุง
เนี่ย บรรยากาศ
ค่ะตั้งตรงนี้แหละค่ะ เอาตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันหมดเลยค่ะ ได้ค่ะชิมได้เลย
ลูกใหญ่ลูกใหญ่ทองมันลูกใหญ่ ราคาถูก20 บาท
ได้ค่ะ
อ่ะเชิญเลยครับ โอเคอร่อยครับเจ๊อร่อยแนะนำให้ครับผม
คือเงาะมันเพิ่งเก็บใหม่จากสวนเลยอะค่ะ
นะ จ้ะสวนเองเหรอครับ
เก็บเสร็จ ฮะไม่เราคือไปซื้อ
สวนเองได้รับมา อ๋อลงไปซื้อมา
พอเก็บเสร็จแล้วเราก็ขึ้นรถเลย
อ๋อสั่งที่สวนเนาะก็จะได้ของสวยของใหม่
ค่ะ เพราะเราถ้าเราจะเก็บจากสวนใหม่ๆเลยให้คนงานเก็บ
อืม อ๋อครับผมแต่รับที่สวนโดยตรงเลยเนาะ
ใช่ค่ะรับที่สวนโดยตรงเลยแล้ว
จ้ะ มันก็จะได้สดได้ใหม่เนาะ
มันจะเป็นไม่ของไม่ค้างคืน
อืม จ้ะ
พอเราขึ้นของมาประมาณ2 ทุ่มค่ะมาถึงเนี่ยตี 2
อืมมาถึงก็ขายได้เลย
ใช่ค่ะ
จ้ะสดใหม่จริงๆจ้ะ
เราขึ้นของเสร็จ2 ทุ่ม แล้วมาถึงเนี่ยตี 2เรามาจาก
ครับผมโอเค
อำเภอมะขาม
ครับอำเภอมะขามอืม
ใช่ค่ะ อำเภอมะขาม ขึ้นของเสร็จก็มาเลยขึ้น
อันนี้ขับเองมาเลยเหรอ มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> เก่งนะเนี่ยเนาะ
<laughs>
มากันสามคนเหรอ สามหรือสอง
สองคนแต่คนนี้นอนอยู่ที่ห้องรอ
อ๋ออยู่ที่นี่
ผัดกะกัน
อ๋อเปลี่ยนกะกันนี่ไปกันสองคนเจนี่เก่งมาก
เปลี่ยนกะกันจ้ะ ชิมได้นะคะ
หญิงแกร่งหญิงแกร่งครับมาอุดหนุนนะครับผมนะนี่เจ๊ขับรถมาเองด้วย
ใช่ค่ะขับรถเอง
สุดยอดครับผม มันไม่ใช่ใกล้ๆนะจันทยองก็ประมาณ3-4กี่ร้อยโล300-400เลยเนาะ
<laughs> ประมาณสัก300กว่า
แล้วรถหนักด้วยนะมากี่ตัน
ออกมา อยู่ตรงนี้มันจะอยู่ประมาณแต่ไอ้ตัวนี้มันตันสามอันนี้ 840
ครับผม 800
แล้วก็ยังมีร่วงในตะกร้าอีก
เนาะ จ้ะ
ก็จะมาอยู่ประมาณ
<laughs>
2 ตันกว่า
2 ตันเนาะโหเก่งมากเป็นกำลังใจให้นะครับผมนะ
สองตัน จ้าขอบคุณเลย
สู้ๆเยี่ยมมากเลยครับผม อันนี้ผู้ชายยังอายเลยนะขับรถมาเองนะ
<laughs> เองปกติจะขึ้นทุเรียน
อ๋อ
แต่เพิ่งมาง้อในเที่ยวที่สอง
อ๋อมาลองเงาะดูเนาะ
ใช่ค่ะเพราะตอนนี้ทุเรียนมันเยอะค่ะ
จ้ะจ้ะ มันเลอะอืม
ก็เลยลองมานี้แต่
จ้ะจ้ะ จ้ะ
ต้นทุนมันก็ยังลองลงมานิดนึง
ใช่ใช่ครับอ๋อทุเรียนมันก็แพงราคาแพงเนาะ
อันนี้เจ๊ใหญ่เป็นคนขับ
<laughs> เจ๊ใหญ่พาลุยเจ๊ใหญ่สุดยอด
เจ๊ใหญ่เป็นคนขับเอง
ครับเก็บขับเองเนาะ
<laughs>
<laughs> สุดยอดครับผมเก่งมากมาก
เจ๊ใหญ่จะขับเอง
อายเลยผู้ชายอายเลยเนี่ยเจ๊ไปขึ้นเงาะเองขับรถเอง
ก็เมื่อวานตีรถไปจากเนี่ยไปถึงที่มะขาม
จ้ะ
ก็ประมาณ4 โมงเย็น
จ้ะ
แล้วเราก็ไปรอขึ้นของตอนทุ่มหนึ่ง
ครับครับอืม
แล้วเราก็ออกมาเลย
<laughs>
มาถึงตรงเนี้ยตี 2ก็มาจอด
ครับผม ก็ขายได้เรื่อยๆแหละรถไม่ของไม่เยอะเนาะ เงาะนี่ตอนนี้คนกำลังอยากกินราคาไม่แพงเหมือนทุเรียน
ค่ะ ค่ะแล้วอีกอย่างก็ มันสดแล้วก็ใหม่มาจากสวนเลยเราไม่ได้ไปเอาที่แผง
จ้ะ จ้ะไปที่สุด
แล้วของมันไม่ได้ช้ำ
ไม่ช้ำมีคุณภาพนะดูแล้วลูกเสมอดี
ค่ะ
จ้ะ
เพราะเราวิ่งไปเอาที่หน้าสวนเองเลยค่ะ
มาเป็น จ้ะส่วนก็จะได้ราคาถูกแล้วก็แข็งแรงด้วย
ใช่ถ้าเราไปเอาที่แผงแล้ว มันก็จะเป็นเงาะที่เขาแบบเขาค้างคืนจากอันใหม่แล้วเขาก็จะรวมให้เรามา
อ๋อใช่ใช่ใช่
แต่นี่เราวิ่งไปรอที่หน้าสวนที่คนงานเขาเก็บเลย
อืม จ้ะก็คือได้เสมอได้ลูกดีเนาะ
ใช่ค่ะก็คือ
ได้ของสวย เนาะ
เราค้าขายเราก็อยากให้ลูกค้า
จ้ะ
ได้อะไรกินของที่มันอร่อยอร่อย
ใช่จ้ะดูแล้วลูกมันเสมอดีแหละลูกสวยเสมอครับผม
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับเจ๊ครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวฝากช่องเลยนะ
ค่ะ
จ้ะนี่
ขอบคุณค่ะ
YouTube ลุงน้อย channel นะครับผมเดี๋ยวมาแนะนำให้ครับผม
ค่ะ ค่ะ
จ้าขอบคุณนะครับ
ค่ะ
จ้าขายดีๆนะเป็นกำลังใจให้นะครับผม
ค่ะ
นุ่นเจขับรถเอง ไม่ยอมแพ้เลยผม
สามคนผู้หญิง
จ้าช่วยเปลี่ยนกันได้ไหม ครับครับเป็นกำลังใจให้ขายดีๆนะครับเดี๋ยวแนะนำให้นะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม เจ๊ขอบคุณมากครับครับขายดีๆเจ๊สุดยอดมากเจ๊ <laughs> เก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ชิมลิ้นจี่จากฝางนะคะ เดี๋ยวลิ้นจี่จากฝางเข้าด้วย
อ๋อ มีลิ้นจี่ด้วยเหรอครับจ้าจ้า
ตอนนี้ทำอยู่ที่ฝางฝนตกวันนี้เก็บไม่ได้หน่วยงานแจ้ง
จ้า อ๋อ ขายหลายอย่างเนาะ
ค่ะ
แล้วใครให้ลิ้นจี่ครับ
นะ
เอามานี่หรือว่าไปขายที่แผงลิ้นจี่
จะเอามาเปิดขาย
เปิดตรงนี้เลยใช่ไหม
เปิดตรงโน้นค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวลิ้นจี่มา
เปิดตรงล็อกลิ้นจี่
ตอนนี้ลิ้นจี่จาก
ที่รถคันแดงนะ
อ๋อ ตอนนี้ลิ้นจี่จักรพรรดิไหมครับ
ค่ะจักรพรรดิราคาไม่แพงนะคะตอนนี้จับต้องได้
อ๋อครับครับ อ่ะ เอามาแบบนี้ก็ราคาจะถูกกว่า
ที่ฝางดังๆตอนนี้กระโปรงถึกกำลังสุก
ครับครับ
เนื้อแห้งหวานกรอบ
จ้ะ จ้ะจ้ะฝากติดตามเจ๊ด้วยนะฝากอุดหนุนเจ๊ด้วยนะครับผมตามเบอร์โทรนั่นแหละ
พรุ่งนี้เปิดท้ายนะคะ
เปิดท้ายพรุ่งนี้ จ้ะ จ้ะ
093-241-9742
จ้ะจ้ะขอบคุณมากครับเจ๊เดี๋ยวมาดูให้ใหม่สวัสดีครับ ไป โอเคครับไป ครับก็โอเคนะครับน้อยก็พามาชมเงาะโกยเงาะตักนะครับมาได้เลยนะอยู่ซอย20 25 26 27 28อยู่ท้ายซอยนะครับลานฤดูกาลนะครับผมต้นไม้ฤดูกาล อยู่ท้ายซอยนะครับเข้ามาได้เลยนะอยู่ ท้ายซอยเงาะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปลุงน้อยจะพาไปดูเงาะมังคุดลองกองนะ อันนี้คือเงาะโกยนะครับมาแล้วนะลุงน้อยจะพามาชมบรรยากาศนะครับก็ราคาไม่แพงครับมีตั้งแต่20สตาร์ท20ครับเป็นเงาะสีทองนะลูกใหญ่ครับผมแล้วก็เป็นเงาะสีชมพูเป็นช่อนะครับผมก็22 บาทครับแล้วก็เป็นเงาะโรงเรียน นี่ครับเงาะโรงเรียนก็23ครับราคาวันนี้นะ วันนี้ราคา23เป็นเงาะโรงเรียนครับวันนี้มี1 2 3 4 5 6เฉพาะเงาะนะ6 คันนะครับตรงนู้นก็จะเป็นมังคุดนะครับมังคุดก็ ราคา20 บาทนะครับผมเงาะดำ ไอ้มังคุดดำครับมังคุดดำแล้วก็18 บาทก็มีเจ้าหนึ่งครับนี่คือลุงน้อยพา มาดูอยู่ท้ายซอยนะครับมาดูเงาะแล้วก็แถมให้ครับผมมังคุด โอเคครับก็มาได้เลยนะเชิญชวนครับนี่ครับบรรยากาศครับ คือเงาะโกยเงาะลังเงาะตักครับผม เงาะตักครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะขั้นต่ำก็ประมาณ10 โลครับผม จะเอาลังมาใส่ก็ได้นะเพื่อนนะลังหรือจะเป็นถุงก็ได้ครับผม มาชิมได้ก่อนครับผมชิมก่อน แล้วเดินดูก่อนได้นะครับผมราคาไม่แพงครับผม นี่มาจากสวนแบบนี้เลยนะราคาไม่แพงครับแต่ราคาเดี๋ยวพาไปดูราคาเงาะลัง ด้านในครับผมคลิปตัดไปนะ ลุงน้อยพามาดูนี่ก็โอเคครับผมก็ พามาดูนี่เจ้านี้สวยครับผมเงาะโรงเรียน สวยๆแบบนี้เลยนะมาได้เลยครับผมราคาย่อมเยาครับไม่แพงครับผม แล้วก็สดๆใหม่ๆเลยนะจากสวนเลยนะอร่อยแน่นอนครับผม <laughs> ขายดีๆครับเจ๊ค่ะเชิญชวนเลยนะครับมาได้เลยนะ โอเคลุงน้อยก็พาชมทั่วแล้วนะแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปถัดไปจะพาไปดูเงาะมังคุดลองกองข้างในครับผมก็อยู่ด้านขายตลาดซอย28นะครับตอนนี้28 27 26 25ครับผม โอเคครับผมก็ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับฝากติดตามคลิปก่อนหน้านี้ของน้อยได้นะเดี๋ยวน้อยพาดูเงาะต่อไปครับโอเคสวัสดีครับ
เยี่ยมแมวคนในตลาดครับคนในตลาดคนดัง
แค่นี้ครับเจอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ นี่จ้ะสวยๆเลยมาได้เลยครับ
แม่ได้เงาะยัง